มามามาเจ๊ ว้าแต่ขนาดว่างโลกกันยังออกโลกคู่โอ้แสดงว่าไฮโลนี่ เอามากินเจโดยเฉพาะตอนนี้
เฮ็ด ไปเฮ็ดมาดิ
โอ้ย
เฮ็ดมากับผู้ยานดอก
กินเจโดยเฉพาะ เอาโปรโมชั่นให้ ฟังเจ อ่า ลงรถ ตาแรกโปรโมชั่น
หกสาม หกต่ำ
สี่ห้า
โอ้เอาไปเต็งหกมันเบิดเด้อ เอาหกต่ำเขาอยู่ใส่ละ
อ๋อสี่
บ่มีบ่ ถึงใช้พิษถึงใช้หกต่ำมาอยู่หกสูง
สี่หก
ไปเลยนะ
เปิด เงียบฟ้าเบิ้งเลยก็เปิด
มันทันแยมนะแยม อืมหกสาม
หกสามสอง
อืม
อืมอืมอืม
เงียบฟ้าเบิ้งเลยก็เปิดคอยว่าโปรโมชั่น
บ่นะ จะตามมาตรงเองจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
แต่เขาแต่งบ่ได้ เพราะมันสั่นเขาเลยบ่แต่งได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้า
สามต่ำก็โอ้ยบ่มา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
โอเค
โอ้ออกสิบเอ็ดยังถืออยู่เนาะเจเจ้า
ไป ไปเตรียมพร้อมใช่ละ จำยูเครน
ฟัง
โอเวอร์ติ๊กสี่
เฮ็ดแนวนี้ยามใดวะ
สี่
โอ้ย
สูง
เอา
หนึ่งยัง
หนึ่งนะ ห้าสูงหกหกสี่อะ เอามาใส่สามต่ำเลย
ห้าสูงกับหกสี่
อันนี้หนึ่งสองสามเนี่ย
อยู่เท่าไหร่อยู่ยัง
สามต่ำ
สามต่ำโอเครู้เรื่องตัวเอง
อืม
อยู่คือเก่าตัวเต็ง
อืม
แม่นบ่
อืม โบ้จำสิหก
เรียบร้อยโดนหกสี่เต็มเต็มจ้า
ห้าหกอ้าว
อันนี้เต็งเต็งยังก็
เต็งสี่ของเขาก็เสีย
บ่แมน เต็งห้า
อืม
บ่ถือ นี่เจ้าเสียแต่หกสี่นี่
กับเต็งสี่
หกใบแล้วเจ๊ ถูกต้องบ่ อันนี้ส้มนี่กินเบิดนะ
โอ้ เต็งสี่
เอ็นสี่
ยังยังละหมื่น
เต็งสี่ หกสี่ จักใบ
หกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบอ่ะ
สามหมื่นหก
อืม
อ่ะฟัง
ต่ำแล้ว
ว้า หกห้าสอง
สามต่ำ
หกสอง
เดี๋ยวต่ำ
อ่ะหกสอง อันนี้มาอยู่ ห้าสูง
ตัวไหน
อืม
สองอันนี้
อืม
อยู่หาสูง
อืม
โอเครู้เรื่องเปิด
ก็สิถือค่าถือดีแท้ หกห้าสอง
แม่นบ่
สามต่ำมีเยอะ
ห้าสามสอง กิน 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 ตัวนี้
สิบใบ
ตัวนี้
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
อืม
เอา ติ่งห้า ของไผ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งคือกัน
เปิดวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไป
จะจะเต็งยัง
เต็งต่ำมือหนึ่งสามต่ำมือหนึ่ง
อืมโอ้
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามต่ำหมื่นหนึ่ง
สิบสองแล้ว สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ้าวหมื่นหนึ่ง
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
สามต่ำ อืมครบ แล้วก็เต็งต่ำ โอ้ อืม อ่ะ ครบ
อืม
แนวยัง
เดี๋ยว
ฟัง
ไอ้มาเต็งหากับบุเสีย เสียสามต่ำดิ
สูง มาหกหลายคน
เต็งต่ำผ่าปากด้วย
นี่วะ
อืม
เต็งต่ำพาปาก
โอ้ยเออ
กากงหาให้เอาวะตัวนี้เต็งต่ำเนี่ยมากากงหา
เอามาเต็งสามเลย
นี่พาปากวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อย่างละห้าไป เอามาเต็งยังก่อนเต็งสามอ่ะเปิดบัดนี้
เอามาเต็งสาม สามจากตัวบุ
หกเก็บตัว
โอ้ตัวหนึ่ง
หกห้าเต็มเต็มจ้า เรียบร้อยจ้าเจ๊จ๋าเจ๊คนสวย ก่อยได้สี่หมื่นเลยเจ๊ก่อยได้สี่หมื่น
หกสูงสิบใบบ่
หกสูงสิบใบ
สิบใบ
เก้าสิบ หกแล้วก็เต็ง
อืมครบ
เต็งหกเต็งสูงบ่
เต็งหกกับเต็งสูง
กินเต็งหกเต็งสูง
อย่างละหมื่น
ห้าหมื่น
สิบ สามหมื่น หก สิบ สิบสองหมื่น สามหมื่น อ่ะครบ นี่ของนี่เบ้าติ
ของเพิ่นบ่
สี่หมื่นบ่
โอ้
เออของ
กัก
ของจะเอาไปไว้ไหนดิ
โอเค
จะมีแต่หกสูงกับเต็งหก
รู้เรื่อง
เดี๋ยวเจ้ามือบ่ได้
เอา
เออบ่เอาเนาะ
กันนะ
ฟัง
บ่เอาสิเอาฮะ
ฟังนะจ๊ะ
โอ้เออ
ไปรอบพอพิง
แท็กซี่หาหกสบ หกเต็มเพื่อ
สี่
อืม เอาคุย
จำ
มันมีกินนี่ไอ้
สามสี่ สองอะไรนะสาม
ลูกสูงเบิด น่ะ สิบ่มาตีหกสูง
หกสูงตัวนี้หาสูงติดเจ็ดดิ
หกสูงเบิดเลย
โอ้หกสูงวะ
อืม
โอเค นี่หกสี่นะเจ็ดเนาะ
อืม
โอ้ สามสามแล้วก็ยังมีหกอยู่เนาะ
เต็งหกก็ดี
เต็งหกไปเลยใส่
มาเต็งสี่เด้บ่ได้
เต็งสี่ไปเลยว่าได้เอา โอ้มันแล้วสามนี่ก็เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองอ่านี่สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกโอ้ขาดทุนสี่พันหนึ่งสองสามสี่เอา อ้า
ขาดสี่พันหนึ่ง
แทงแม่นเทละเจเจ้า
เดี๋ยวไร
เอาเน้นกันนะตานี่
มาเต็งสี่ค่ะ
เต็งซี่นี่ อืมให้เราเคาะพิง
หกสามสองเดือนเดียว สิบใบ
หกสามสองโอเครู้เรื่องแล้วซ้ำนี่
สิบเอ็ดนี่
เต็งห้า
รู้ว่าตดสิบเอ็ดโอเจ
สี่
เต็งหก
สี่
หกสามสอง แต่งไว้ซื่อๆ เต็งหกเด้อ
ไหน
นี่เต็งหกเอาไปเต็งหก
อันนี้ยูหกสามสองวะ
อืม
ตัวอะไรเต็งหกอ่ะ
นี่เต็งห้าเต็งสี่
นี่
อืม
โอเครู้เรื่องอ่ะเปิด
เอาเบิ่ง หกสามสองเต็มเต็มเลย โอ้ยบ่ได้ดิ
หกตัวเก่าอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ยมาจากไหน
อี เขาเบิ่งแล้วยังบ่เบิ่งเออ
จะเรียนเต็งหกวะ
นี่ก็หกสาม
อย่างละหมื่น
อย่างละหมื่น
สามหมื่น หนึ่งสองสาม
เออบทมาหกสามสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหกพัน เจ็ดพันอ่ะเดือเดือเดืออยู่สี่หมื่น
อืมเป็นเจ็ดหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นไป
อืม แน่
โอ
จะไปหอด้ใส่
เจ็ดหมื่นเจคือแทงแม่นถ้าออกตัวเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เจ็ดสิบสองสามสี่ห้า เจ็ดสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ เจ็ดสิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสี่สามแปดสามเก้าสี่สิบ เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ เอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกเอ็ดหกสองหกสามสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบไป
เรียบร้อย
เมื่อบ่ถือรายตาเลยจะได้บ่เนี่ย
ปัดที่ตัว มาแต่ตัวเก่าเนาะเนาะเจเนาะ
อืม มากตัวเก่าได้
เขย่าจังไหนว่าจังสิมาตัวใหม่ เอ้า เขย่าเห็นออกตัวใหม่ล่ะ
นี่นั่นนาที
ได้เงินได้มีหกในทาง
เต็งหก
แม่น ถูกต้อง เต็งหก
หกสูง
อืม
สูง สูง
เปิดได้นะ
เจ๊ เอาวะ
อ้าวหมดอ่ะมาหมดเลยอืม
เต็งสูง อันนี้เต็งหก
อืม
สี่เอาเลย เอาดิ คนมักสูงมันบ่ข่อยมักต่ำเอาสี่ต่ำใช่นะเอาบ่
ที่จำ
อืม
เอาไปติงเอาไปติงเอาปากกาโขกหาไปเลย
เก้าหกห้าเนาะอ่ะเปิดบัดนี้
เต็มเต็มเลยใช่
เต็มเต็มแล้วสี่กับเอียว
เต็มเลยนี่
เรียบร้อยเจ้าที่เต็ม
อืม
เต็ดข่อยละบัดนี้
บ่มีหกเนาะ
เต็งหกเต็งสูงบ่มีเด้อ
สี่เอา
เอาไงว่าเจ้าสอบมาสามหมื่นเด้อเจ๊เด้อ
อืม
โอเคเนาะ อันนี้กินเบิดโอ้ถึงหาซี่ตัวนี้
ถือเนาะหาสี่สามหมื่น
หาซี่เท่าไหร่นี่
สามหมื่นผู้ดีหายจ้ะ
สามหมื่นเอาง่ายว่าข่อยบ่ได้จ่ายเจ้าเอาเจ้าแต่ทุนคืนเนาะเจ๊เนาะ
มาถือ อืม
โอ้เจ๊คือลงหมานแต่ว่า โอ้เอาเอาแต่ไม่นี่ไปก็พอเจ้า ขออนุญาตยัดยัดถุงซะก่อนนะเจ๊เด้อ
โอ้สวกลวกสบายเดียว
เต็มถุง ง่วย ปุ่นทองกับ ปุ่นเด้อข้างนอกพุ่น
อ้า
อะ
มันจะเอิกสื่อ
ฟังฟัง โอ้ตอนนี้เสียงมวนแฮง
หกตาม หกสาม เต็งหก เต็งสี่เป็นเต็งหก
ต่ำต่ำเอา
สามต่ำ อันนี้อยู่หกสูง ได้ยินบ่นี่
หืม
หกสิกันไหมก่อน
ตัวได้หกสูง
ดิ นี่
ต่ำสามกับต่ำสี่
อืม
อยู่หกสูง
อืม
เปิด เรียบร้อยหาสองสองกินเบิดผู้ขาขาหน่อยเอ้ย มันมันเฮงๆเด้อเจ๊เจ๊
จะเต็งยังเต็งต่ำมีบ่
บ่ เต็งสี่ สามต่ำสี่ต่ำ
กินกินกิน แทงเยอะได้เยอะแทงน้อยได้น้อยไม่แทงก็ไม่ได้เลยก็จะว่าเนาะเจ๊เนาะ
โอ้ ย
มา เบิ้งเจ๊ ฮะ ฟังฟัง โอ้ ตานี่มีแน่นอนเจ๊
มีเบิดแล้ว เบิดขึ้นมีใช่ไหม
เออถอยออกมาอ๋อ ลงเอา
บ่ดีนี่
หกไปเลย
หนักๆก่อน
เออเต็งหกเลยเจ๊
สี่
เต็งหกนี่แน่มีหลายๆเออนี่หกต่ำนี่เอาไหมเจ๊เต็งสี่มาใส่เต็งหก
หกต่ำ หกสาม
มีแน่นอนหกกับสี่กับสาม
หกอย่าง
หกเอียวเอ๋อ ไม่หกเอียวก็จะลงหลายอันแท้
หกโอ้ยหกหกเอามาผีหกสามนี่ผี
หกสามอยู่พุ่น เอาไหม จกมายัง น่ะ
สามเอา
เต็งสามกับเต็งสี่สี่สามเอาเอา
สามใบ
เต็งหกไปเลยจ้ะ
เต็งหกว่ะ
หกต่ำไปใช่หรอ
ฮะ
หกต่ำมันมีเด้
มันมีเหรอ
โอ้ไปใส่หกต่ำ
เอามาใส่ไหม นี่ดิหกสูงก็ใส่หกต่ำก็ได้ตัว แน่นออก
เออหกสูงข่อยของไผ่
เจ้าตัว
ของข่อยเดี๋ยวข่อยใส่พี่ข่อยสิใส่หกต่ำ
เออเอาเปิด
แต่กูไม่อยาก
ฮะ
อยากทำไม
ยากบ่
อืม
กลางหาซีเอา
เอาลงต่ำเลย
ฮะ
เต็งต่ำเลย
เอาเต็งต่ำแม่นบ่น่ะ
แม่น
โอเครู้เรื่องเปิด
โอ้ยสิ
เรียบร้อยคอยว่าอยากติ่งให้เจ้า
ขย่าอยู่บ่วะจะขย่าอยู่บ่
นะเจอบ่วันนี้
กิน กิน
เต็งสี่สองหมื่น
เดี๋ยว เบิ่งเด้อ
เต็งสี่
เดี๋ยวอันนี้อันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้สองหมื่นเป็น
สองหมื่น
เต็งสี่สองหมื่นดิ
สาม เออ
อืม
สอง
เป็นหกหมื่นดิน่ะ
อันนี้เป็นอันนี้หมื่นหนึ่งเป็นสี่หมื่นเจ๊ สี่หมื่นเสียข่อยแปดหมื่นเจ๊ เสียแปดหมื่นเจ้าก็เสียให้ทั้งบุญอีกแปดหมื่น
แต่มันทั้งทุน
แสนหก เอาเอาแต่ไม่เก็บนี่เอาไว้ไปหนีบหนีบยังกันหนีบเอา เท่าไรแล้วเนี่ย สองหมื่น สามหมื่นเอาไป สี่หมื่น
อ่า
ห้าหมื่น หกหมื่น สองหมื่นเจ๊
เจ็ดเก้าสิบ
อ่า
เจ็ดหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าแล้ว
อ่าเสียหลายแล้วน่ากลัวแน่จังหน่อย
แปดหมื่น
เต็งสองหมื่นนั่นแหละแปดนั่นบ่
แมนของข่อยก็ได้แปด
จะไปกะกะหาสี่
กลางหาสี่ สี่หมื่นได้แปดหมื่น
หนึ่งสามสี่ห้า
แสนหกเองว่าหลายดอก
เก้าสิบ
ข่อยตูดไปซื้อว่าขนาด
สองสี่ห้าหกเจ็ด สิบ
สามหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่นอีกหมื่นเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคโอ้ยเจ๊น่าจะเนาะ
เสียเงินแสนหก
เจ๊ใจดีได้เจ๊
ออกแล้วนี่ก็เสียเงินแสนหก